สนับสนุนโดยแกะกล่องดีเซลออโต้พาร์ท ผู้จัดจำหน่ายอะไหล่รถยนต์แบรนด์ก็อดซิลล่านึกถึงอะไหล่นึกถึงเราแกะกล่องดีเซลออโต้พาร์ท นึกถึงบล็อกไร้สายนึกถึง iMan คุณภาพดีราคาเอื้อมถึงได้บริการหลังการขายเยี่ยม สวัสดีครับยางทองอะไหล่ยนต์ Auto Service อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมานะจ๊ะโคตรร้อนเลยอากาศช่วงนี้นะ มีแต่รถมีปัญหาเรื่องความร้อน คันนี้ก็ปัญหาความร้อนเนี่ยนะคันนี้นะมีปัญหาความร้อนเหมือนกัน Ford Fiesta เนี่ยนะมาจอดอีกแล้วนะครับคันนี้ก็ความร้อนวันนี้เรามาพูดถึงควรจะปฏิบัติตัวยังไงนะปฏิบัติตัวเช่นไรถ้าเกิดว่ามีไฟรูปเครื่องยนต์โชว์รู้สึกว่าจะยังไม่เคยทำนะครับผ่านตาในกลุ่มนะไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม Vigo D-Max Chevrolet Mitsubishi ไปจนถึงกลุ่ม Benz BM ก็ช่างนะครับมีปรึกษาว่าหน้าจอไฟรูปเครื่องยนต์โชว์ขึ้นมาเนี่ยจะต้องทำยังไงอะไรเสียจะต้องไปหาช่างที่ไหนอะไรยังไงจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับวันนี้จะมาให้ความรู้เบื้องต้นดีกว่าเอาเบื้องต้นเลยที่เราจะปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นท่านสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีนะถ้าเกิดว่าขับไปอยู่ดีๆปุ๊บไฟเครื่องยนต์โชว์เด้งขึ้นมาเนี่ย เราจะต้องตรวจสอบอะไรเบื้องต้นบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาไขข้อข้องใจแล้วก็ให้ความรู้เบื้องต้นด้วยนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งกดเข้ามาดูหรือว่าท่านที่อยากหาความรู้เกี่ยวกับรถยนต์เพิ่มเติมหรือว่าท่านที่กดเข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กด Subscribe ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะ สำหรับพื้นฐานนะครับรถยนต์สมัยเนี้ยเนี่ยนะสมัยปัจจุบันสมัยใหม่เนี่ยนะ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์เบนซินหรือดีเซล จะมีเขาเรียกว่า ECU EDU เนี่ยนะไอ้กล่องคอมพิวเตอร์ต่างๆแล้วก็จะมีพวกเซ็นเซอร์เนี่ยนะสายไฟเยอะแยะมากมายอันนี้ คอยเนี่ยเห็นไหม มี solenoid พวกเนี่ยเยอะแยะไปหมดนะครับสายไฟอีลุงตุงนางถ้าเกิดว่าเป็นดีเซลกันเนี่ยเห็นไหม สายไฟอันนี้เซ็นเซอร์เพลาราวลิ้นอันนี้พวกตัวจับแรงดันบรรยากาศอันนี้สายหัวฉีดอันนี้เซ็นเซอร์ท่อร่วม ID มันมีเยอะแยะมากมายไปหมดนะครับ ผมเห็นในกลุ่มนะในกลุ่มไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ญี่ปุ่นหรือรถยนต์ยุโรปก็ช่างที่เขาปรึกษากันนะเวลาไฟรูปเครื่องยนต์โชว์ไฟรูปเครื่องยนต์เด้งขึ้นมาเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างจะต้องไปซ่อมอะไรไปเปลี่ยนตรงไหนไปอ่านคอมเมนต์ดูลองไปอ่านคอมเมนต์ดูในแต่ละโพสต์ที่เขาถามนะถ้าทำตามข้อมูลในที่เขาตอบคอมเมนต์มาเนี่ยผมว่าหมดไม่ต่ำกว่าแสนนะคนหนึ่งก็ชี้ไปอีกทางนึงบอกว่าสมมุติว่าเป็นรถญี่ปุ่นนะ SCV เสียบ้างเซ็นเซอร์รางเสียบ้างหัวฉีดเสียบ้าง Air 4เสียบ้างแล้วแต่ว่าใครจะเคยไปเจอประสบการณ์ตรงไหนมานะครับถ้าอย่างเป็นรถยนต์เบนซินก็อาจจะบอกว่าคอยเสีย คอยเสียพวก Air 4เสีย หรือว่าหัวฉีดเสียเซ็นเซอร์เพลาลิ้นเสียวันนี้เรามาคุยกันพื้นฐานดีกว่านะครับพื้นฐานเอาแบบ basic เลยนะสมมุติว่าเราขับรถไปเดินทางจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่ง ไฟรูปเครื่องยนต์เด้งดึงขึ้นมา ไฟรูปเครื่องยนต์เด้งขึ้นมาเนี่ยมันจะมีอาการหลายๆแบบนะครับหนึ่งที่มักจะเจอกันเลยเขาเรียกว่า safe mode นะพอไฟรูปเครื่องยนต์เด้งขึ้นมาปุ๊บอาจจะขับขี่ได้ประมาณสัก40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปจนถึง80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคือกล่อง ECU กล่องคอมพิวเตอร์เนี่ยนะไอ้กล่องใบเนี่ยมันจะจำกัดความเร็วของเรานะครับไม่ให้เราเหยียบไปมากกว่านั้นหรือว่าอาจจะมีอาการวูบสะดุด แล้วก็เครื่องดับไปเลยนะครับ2นะครับอาจจะมีไฟรูปเครื่องยนต์โชว์ขึ้นมาแต่ว่าไม่มีอาการอะไรเลยขับขี่ได้ปกติทุกอย่างพอดับเครื่องสตาร์ทใหม่ไฟเครื่องยนต์ก็หายนะครับ ส่วน อาการที่3อาจจะพอไฟรูปเครื่องยนต์โชว์ปุ๊บเครื่องวูบดับไปเลยไม่มีการว่าแบบ safe mode ไม่มีการให้เราขับช้าๆอาจจะพอไฟรูปเครื่องยนต์โชว์เสร็จปุ๊บเครื่องดับทันทีนะครับอันนี้เป็นอาการที่มักจะเจอกันทั่วๆไป ทีนี้ถ้าเกิดว่ามีไฟรูปเครื่องยนต์โชว์ เราจะปฏิบัติอะไรได้บ้างนะครับหนึ่งเลยนะสิ่งที่จะทำให้รถเราพังได้สมมุติว่าไฟรูปเครื่องยนต์โชว์อันนี้ผมไม่ได้มาบอกว่าไอ้จุดนั้นจุดนี้มันจะเสียนะถ้าไฟรูปเครื่องยนต์โชว์จอดแอบข้างทางนะครับจอดแอบข้างทางในที่ที่ปลอดภัยนะมาเช็คดูในจุดพื้นฐานที่เราสามารถเช็คได้อันนี้พูดในมุมของผู้ใช้รถนะครับไม่ได้พูดถึงมุมของช่าง สิ่งที่จะทำให้รถเราเสียหายได้มันมีอยู่2ชนิดมันมีอยู่2กรณีหลักๆ 1. น้ำในหม้อน้ำ 2. น้ำมันเครื่องในระบบมีหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าไฟรูปเครื่องยนต์โชว์เสร็จปุ๊บเรายังหาช่างไม่ได้ในสถานการณ์ที่ว่ามันรถมันมี safe mode หรือว่ามันเป็นยังไงก็ช่าง เรามาเปิดดูตรงนี้ก่อนสมมุตินะไฟรูปเครื่องยนต์โชว์เสร็จปุ๊บปล่อยให้หม้อน้ำเย็น เรามาเช็คดูน้ำก่อน เช็คดูน้ำ น้ำมีไหม น้ำมี หนึ่งแล้วนะ เช็คน้ำน้ำมีปกติเอาสองเช็คที่ การวัดน้ำมันเครื่องช่างฟอร์ดดึงขึ้นมา การวัดน้ำมันเครื่องนะ นี่ ดูไว้นะ การวัดน้ำมันเครื่องน้ำมันจะต้องอยู่ระหว่างรูที่1นี่กับรูที่2จะต้องไม่ต่ำกว่านี้ถ้าต่ำกว่านี้ไม่ดีนะครับ ต้องอยู่ที่ระหว่างรูที่1กับรูที่2อยู่ใน ห่วงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าต่ำกว่านี้ให้เพิ่ม ถ้าเกิดว่า เราเช็คแล้วว่าน้ำเรามีปกติ น้ำมันเครื่องเรามีปกติ มันก็พอจะเขาเรียกว่าสบายใจได้ไปเปราะหนึ่ง นะครับว่ารถอาจจะไม่มีอาการ พังแบบซ่อมใหญ่นะครับเพราะว่าหลังๆนะหลังๆผมเคยเจออาการก็คือไฟรูปเครื่องเด้งเสร็จปุ๊บแอร์ไม่เย็น พอแอร์ไม่เย็นปุ๊บลูกค้าไปโฟกัสที่แอร์เจ้าของรถไปโฟกัสที่แอร์บอกว่าช่างซ่อมแอร์ให้หน่อยแอร์ไม่เย็น อย่างที่เจอล่าสุดเนี่ยผมไปอ่านใน Facebook ก็คือเข้าร้านช่างแอร์ช่างแอร์บอกว่าแอร์น่าจะเสียระบบแอร์น่าจะพังแล้วลูกค้าไม่ได้ซ่อมสรุปสุดท้าย เป็นที่หม้อน้ำเคสนั้นไฟรูปเครื่องเด้งด้วยนะครับเป็นที่หม้อน้ำหม้อน้ำแห้งพอรู้ตัวอีกทีนึงคือเครื่องยนต์เนี่ยเสียหายไปแล้วนะครับถึงบอกว่าเราตรวจสอบในสิ่งที่เราสามารถตรวจสอบเองได้ก่อนเพราะว่าเราไม่มีเครื่องมือเราไม่มีเครื่องสแกนที่สำหรับจะมาเสียบวิเคราะห์ว่าเอ้ยเราจะต้องไปอ่านโค้ดมันมีอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะเราเช็คที่หม้อน้ำกับเช็คที่การวัดน้ำมันเครื่องก่อนถ้าเกิดว่า2อย่างนี้มีปกติเราอุ่นใจได้ว่ารถเราจะไม่พังจะไม่ซ่อมใหญ่แน่นอนนะครับ แล้วก็ผมอยากจะเตือน นะอยากจะเตือนไว้ สำหรับท่านที่ไปโพสต์ ใน Facebook หรือว่าโทรมาถามผมก็ช่าง เนี่ยช่าง รถยนต์มีไฟรูปเครื่องยนต์โชว์ มันเป็นเพราะอะไร ถามแบบนี้ไม่ได้นะครับ การที่ไฟรูปเครื่องยนต์มันโชว์นะครับไฟรูปเครื่องยนต์โชว์เสร็จปุ๊บเราจะรู้ได้ยังไงว่าอะไรมันเสียสมมุตินะ สมมุติว่ารถยนต์คันนี้ ไฟรูปเครื่องยนต์โชว์เอาช่างหมูถอดปลั๊กหัวฉีดสูบที่หนึ่งดิ ถอดออก นี่นะเดี๋ยวจะให้ถอดปลั๊กเครื่องยนต์ปลั๊กหัวฉีดนะปลั๊กหัวฉีดสูบที่หนึ่งถอดออกเลย นะแล้วเดี๋ยวลองไปสตาร์ทดู โอเค มา ดู ทีนี้ ลองสตาร์ทเครื่องนะอันนี้สมมุติว่าเราขับไปกลางทาง แล้ว ไฟรูปเครื่องยนต์มันโชว์ตอนแรกไม่โชว์นะคันนี้อันนี้รถผมเอง นี่นะ นี่เห็นไหมมาแล้ว อาการสั่นด้วย เร่งก็เร่งนวงๆ เห็นไหม สมมุติว่า รถของท่านเนี่ยมีปัญหา ไฟรูปเครื่องยนต์โชว์แบบนี้เอาช่างหมูเสียบเครื่องสแกนไว้ก่อน เราไม่รู้สมมุติว่า D-Max มันชอบมีอาการแบบนี้ ไอ้ปลั๊กตัวเนี้ยสายไฟตัวเนี้ยชอบถอยนะครับแต่เราไม่รู้เราเดาไปมั่วหมด SCV บ้างไปเปลี่ยนหัวฉีดบ้างไปเปลี่ยนพวก อะไรอะเซ็นเซอร์รางบ้างนะไปมั่วตัวกันไปโพสต์ในกลุ่มก็พากันเดาออกทะเลไปนะครับ100 คนก็100 สาเหตุ วิธีการที่จะตรวจสอบ ให้ถูกต้องนะมันต้องใช้ตัวนี้ เป็นเครื่องสแกนนะครับ เครื่องสแกนเนี่ยเข้าไปอ่านโค้ดนะ อ่านโค้ดแล้วก็มาแปลโค้ดอีกทีหนึ่งว่าโค้ดที่มันบอกเนี่ย ECU มันบอกว่าอะไรมันเสียอะไรมันป่วยนะครับอย่างตอนนี้ผมแกล้งมันก็คือถอดปลั๊กหัวฉีดสูบที่1ออก มันจะมีอาการหน่วงๆมีอาการ ค่อนข้างจะ safe mode เพราะว่ารถมันติดแค่3สูบนะครับจะวิ่งไม่ได้ครบ4สูบเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้ไฟเครื่องยนต์ที่มันโชว์ขึ้นมาเนี่ยมันโชว์สาเหตุอะไรเครื่องวิเคราะห์เครื่องสแกนเนี่ยมันสามารถตรวจจับแล้วมันเจออะไรได้บ้าง นี่เห็นไหม พอเข้ามาในเครื่องสแกนมันบอก P ดูตรงนี้นะ P0201 Injector Circuit Open Cylinder 1 นี่นะ ก็คือสายไฟหัวฉีดเนี่ย มัน Open ก็คือมันขาดวงจร ในหัวฉีดสูบที่1ก็มาดูเราก็มาดูไล่ดูว่าเอ๊ะ สายไฟหลุดหลวมหรือเปล่า ลายของไวริ่งมันไปทางไหนอันนี้เป็นขั้นตอนของช่างนะครับ อย่างตอนนี้อ่ะรู้แล้วว่าผมถอดผมแกล้งมันให้สายไฟเนี่ยมันหลุดช่างหมูเสียบคืนดิ นี่นะ เนี่ยเห็นไหม จบแล้ว นี่คือ สาเหตุ ที่เราวางยามันไว้อ่ะอันที่สองเดี๋ยวจะลองถอดปลั๊กตัวนี้ ช่างหมูลบโค้ดดิ ลบโค้ดไปเลยสมมุตินะในสถานการณ์จริงสมมุติไอตัวนี้มันเสียเซ็นเซอร์ ID เนี่ยเสีย นี่นะ เดี๋ยวจะลองเสียบปลั๊กดูก่อน เสียบปลั๊กคืนนะแล้วก็ลบโค้ด นะครับ ลบโค้ดช่างหมูขาออกลบยัง ไม่ถอดตอนนี้ลบโค้ดยัง ลองเข้าไป read ดิ read ตอนนี้ไม่มีแล้วนะ no DTC นะ โอเคสตาร์ทเครื่อง นี่ ไฟรูปเครื่องยนต์หายไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะถอดปลั๊กนะถอดปลั๊กตัวเซ็นเซอร์ท่อร่วม ID ตัวนี้นะ นี่ถอดปุ๊บ สตาร์ททีนี้ มาอีกแล้วไฟเครื่องยนต์เห็นไหม ทีนี้ ลองเข้าไปดูเครื่องสแกนดิ read for code นี่เห็นไหม Manifold Absolute Pressure Barometric Pressure Circuit Low P0107 เห็นไหม มันขึ้นมาไม่ซ้ำกับรหัสเดิมแต่ว่าไฟรูปเครื่องยนต์โชว์เหมือนเดิมนะครับ อ้าว เดี๋ยวนะเอาเสียบลบโค้ดช่างหมู ลบโค้ดนะ เอาลบ เห็นนะกดลบปุ๊บ สตาร์ทเครื่องทีนี้ เสียบปลั๊กแล้วนะ เนี่ย หายแล้ว ผมจำลองสถานการณ์ให้ดูเพื่ออะไร เพื่อที่ว่าจะได้เห็นกันนะครับ ปลั๊กหัวฉีดหลุด ไฟโชว์ ปลั๊กเซ็นเซอร์ท่อร่วมหลุดไฟโชว์ไอ้นี่หลุดไฟโชว์เครื่องไม่ติด ไอ้นี่หลุดไฟโชว์คือปลั๊กตัวไหนเป็นไปได้หมดนะครับแม้กระทั่งสายไฟแค่เส้นเดียวผมเคยไล่นะเมื่อก่อน ตกม้าตายนะ เคยไล่ก็คือหัวฉีดลูกค้าน่าจะมีปัญหาเปลี่ยนหัวฉีดแล้ว มีปัญหาอีกนะครับจนไปไล่สายไฟย้อนกลับมา D-Max เสร็จปุ๊บมาจบตรงนี้ สายไฟตรงนี้หักเนี่ยนะช่วงโค้ง เนี่ย ช่วงนี้หัก มันบอกว่า หัวฉีดสูบที่เท่าไหร่ไม่รู้มีปัญหานะครับ เพราะฉะนั้น อยากจะให้ทราบกันว่า อยากจะให้รู้กันเลยนะ ถ้าไฟรูปเครื่องยนต์มีเด้งขึ้นมาในระหว่างที่เราใช้งานอยู่ จอดรถนะจอดรถใจเย็นๆเลยนะครับ เช็คน้ำ น้ำมี เช็คน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องมี ลองสตาร์ทเครื่องดูว่ารถมันวิ่งได้ปกติหรือเปล่าหรือว่า safe mode บางทีนะอย่างวีโก้หรือ D-Max ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับพวก SCV พวกอะไรเงี้ย วิ่งไปปุ๊บไฟรูปเครื่องยนต์มันโชว์มันจะวูบลง แล้วเราแอบข้างทาง เราดับเครื่อง เราสตาร์ทปุ๊บไปใหม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็นอาการนี้ ก็ค่อยๆไปนะไปหาช่างที่ใกล้ๆลองให้เขาสแกนดูใช้เครื่องสแกนแบบของผมเนี่ยเอาเครื่องสแกนมาดูที่ช่างหมูเครื่องสแกนนะมันจะมีหลายอย่างมีหลายแบบนะแล้วแต่ช่างเขาจะใช้ของผมใช้เป็นตัวนี้นี่นะ ใช้เครื่องสแกนแบบเนี้ยเหมือนแท็บเล็ตเนี่ยนะแล้วก็มี OBD2 เขาเรียก OBD2 เนี่ยนะ เข้าไปจิ้มไปเสียบดูแล้วก็ตรวจดูว่า รถยนต์คันนั้นๆเนี่ย มีปัญหาอะไร จะได้ไม่ต้องมาเดาจะได้ไม่ต้องมาแบบมาโพสต์ถามกันใน Facebook ว่า รถไฟเครื่องโชว์แล้วอะไรเสียมันเป็นอะไรมันไม่สามารถมีใครตอบได้เป๊ะๆเลยนะครับว่าไฟรูปเครื่องยนต์ที่มันโชว์เนี่ยสาเหตุมันเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวจะให้ดูนะรหัสวิเคราะห์ปัญหา ของไฟรูปเครื่องยนต์เฉยๆนะ เนี่ย มีความหนาอย่างเงี้ยนี่นะอันนี้ยังตำราเฉพาะรวมๆนะ เนี่ยดู เนี่ยโค้ดทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นโค้ดเกี่ยวกับไฟเครื่องยนต์โชว์ทั้งนั้นเลยอันนี้แค่แปลจากภาษาอังกฤษมาเป็นภาษาไทยนะดู เนี่ย เห็นไหม มีเป็นหมื่นโค้ด แล้วดูปึกขนาดนี้ ปึกใหญ่เบ้อเริ่มอันนี้แค่โค้ดรวมนะ ยังไม่แยกย่อยว่ายี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้รุ่นนั้นรุ่นนี้อีกนะครับทีหลัง ถ้าเกิดว่าได้มาดูคลิปนี้แล้ว ไฟรูปเครื่องยนต์โชว์ ไม่ต้องถามใคร นะครับ ไม่ต้องไปโพสต์ถามให้ไปหาช่างหนึ่งนะตรวจสอบ หม้อน้ำก่อนเพราะว่าบางคันสมัยเนี้ยเร็วๆเนี้ยช่วงนี้นะเจอบ่อยมากๆก็คือน้ำแห้งแอร์ตัดไฟรูปเครื่องยนต์โชว์ ไปโฟกัสที่แอร์เครื่องพัง เช็คน้ำก่อนจอดให้เย็นประมาณชั่วโมงนึงเอาเปิดฝาหม้อน้ำค่อยๆคลายออกมา ดูซิน้ำมีไหมเอาน้ำมีปกติ แล้วก็มาเช็คที่ก้านวัดน้ำมันเครื่อง ว่าน้ำมันเครื่องมันมีตามระดับปกติของมันไหมนะครับ ถ้ามี2อย่างนี้สบายใจได้รถเราอาจจะไม่พัง แบบใหญ่หมดหลายหมื่นอะไรงี้หมดเยอะๆนะครับรถเก๋งเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าไฟรูปเครื่องยนต์โชว์อ้าวจอดแอบข้างทางเสร็จปุ๊บ ปล่อยให้เครื่องเย็นนะเน้นเลยนะปล่อยให้เครื่องเย็นก่อนนะครับ มาเปิดดูฝาหม้อน้ำ มีน้ำไหมอันนี้น้ำหายนะ น้ำหายไปหาน้ำมาเติมนะครับ จำไว้ว่าสมมุติว่าเราเติมเนี่ยเราเติมเข้าไปเยอะไหมขวดหนึ่งหรือเท่าไหร่จำไว้ให้ดีจะได้เอาข้อมูลตรงเนี้ยไปเป็น ประกอบการวิเคราะห์โรคของช่างนะครับถ้าเกิดว่าเราเติมน้ำเยอะหมดเป็นขวดเลยน้ำเยอะมากๆเลยช่างก็อาจจะวิเคราะห์ว่าเอ๊ะ หม้อน้ำรั่วหรือเปล่าทำให้เครื่องยนต์ overheat พอกล่อง ECU มันจับได้ว่าเครื่องยนต์มีอุณหภูมิสูง มันก็สั่งให้ไฟเครื่องยนต์เนี่ยติดขึ้นมานะครับแล้วก็ตัดเข้า safe mode หรือว่าสั่งดับเครื่อง เพื่อไม่ให้เครื่องยนต์เกิดความเสียหายนะครับถ้าเกิดว่าน้ำในหม้อน้ำมีเอาลองชักเหล็กวัดดูซิ เหล็กวัดเนี่ย มีน้ำมันเครื่องติด เหล็กวัดบ้างหรือเปล่านะครับอันนี้คือวิธีการที่เราจะตรวจสอบเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นเลย เท่าที่สามารถทำได้แต่ถ้าเกิดว่าใครมี smart gauge นะไอ้ smart gauge ไอ้ที่ว่าเอาไปเสียบ OBD มีวัดว่าแรงดันน้ำมันเครื่องเท่าไหร่วัด แรงดันรางเท่าไหร่วัดอุณหภูมิเครื่องยนต์เท่าไหร่ตัวนั้นดีนะครับสำหรับรถยนต์ที่เก่าๆแล้วหรือว่าใครที่ชอบเล่นมีพวก gadget ติดรถนะครับถ้าเกิดว่ามันเด้งขึ้นมาปุ๊บเราจดเลยหรือว่าก็เอาโทรศัพท์ถ่ายรูปไว้ว่าโค้ดที่มันเด้งขึ้นมาเนี่ยได้โค้ดอะไรแล้วก็ไปแปลในเน็ตก็ได้หรือว่าไปหาช่างก็ได้บอกว่าช่างเนี่ยมันโชว์โค้ดนี้ขึ้นมาช่วยดูให้หน่อยว่าอะไรมันเสียนะครับเพราะว่าแต่ละโค้ดแนวทางการซ่อมไม่เหมือนกันตัวที่เสียก็ไม่เหมือนกันอีกนะครับอย่างโค้ดพวกเนี้ย คอยสูบ1 2 3 4ก็ มีโค้ดไม่เหมือนกันมันจะไล่เลยว่าสูบที่1สูบที่2สูบที่3สูบที่4หรือไม่ถ้าเป็นรถยนต์รุ่นเก่าจะบอกแค่ว่าคอยเสียแต่ไม่ระบุว่าคอยตัวไหนเสียเพราะว่าวิวัฒนาการการเขียนโปรแกรมสมัยก่อนอาจจะยังไม่ เก่งเท่าสมัยนี้นะครับ จำไว้ถ้าเกิดว่ามีไฟรูปเครื่องยนต์โชว์ ไม่ต้องถามใคร ไม่ต้องถามผม ถ้าอยู่ใกล้ช่างที่ไหนไปหาช่างที่นั่นให้เขาสแกนดูร้านนี้มีเครื่องสแกนไหม ลองให้เขาจิ้มดูเสียบดู ถ้าเกิดว่าแก้ไขไม่ได้เขาแก้ไม่ได้เขาแก้ไม่เป็นหรือว่าไม่มีอะไร แล้วอยากจะมาปรึกษาผมหรือว่าไปโพสต์ใน Facebook เอาโค้ด ไอ P เนี่ยนะ P 1 2 3 4 มันจะมีตัวเลข 4 ตัว P แล้วก็ 1 2 3 4 ไปโพสต์ดูหรือว่าเอามาปรึกษา ผมหรือว่าจะไปปรึกษาช่างท่านไหนเอาตัวเลขตัวนี้ไปประกอบนะครับมันจะทำให้ เรารู้ได้ง่ายนะครับเพราะว่ากล่อง ECU ตัวเนี้ยเนี่ยนะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้สั่งเคลียร์โค้ดมันก็ยังอยู่ในกล่องอยู่มันยังจำอยู่ว่า ตัวเองเนี่ยป่วยอะไรป่วยตรงไหนถึงแม้เราจะผมเห็นหลายสูตรเลยที่ว่าเขาไปทำนะบอกว่าให้ถอดขั้วลบทิ้งไว้1 นาที 3 นาทีใส่เข้าคืนแล้วไฟรูปเครื่องจะหายไฟรูปเครื่องหายจริง แต่ว่าอาการป่วย ที่กล่อง ECU มันจำอยู่เนี่ย มันยังไม่ลบนะครับมันต้องใช้เครื่องสแกนในการสั่งลบนะ จำไว้ต่อไปนี้ถ้าไฟรูปเครื่องยนต์โชว์1เช็คอะไร เช็คหม้อน้ำ2เช็คน้ำมันเครื่องสิ่งที่จะทำให้รถเราวิบัติได้ก็คือ2อย่างนี้ น้ำกับน้ำมันเครื่องถ้าเกิด2อย่างนี้มี ให้สตาร์ทเครื่องแล้วก็ไปหาช่างได้เลยนะครับแต่ในกรณีที่สมมุตินะ น้ำมันเครื่องหายน้ำหาย น้ำเนี่ยรอให้เครื่องยนต์เย็นซะก่อนค่อยเติมเติมแล้วก็ลองสตาร์ทดูว่าเอ๊ะมันมีน้ำหยดน้ำซึมตรงไหนอีกหรือเปล่าถ้าเกิดว่ามันไม่มีแบบเขาเรียก มันไม่พอที่จะไปหาช่างที่ไหนได้เลยมันรั่วแรงมากเนี่ยก็โทรเรียกรถสไลด์หรือว่าโทรเรียกช่างให้ช่างรบกวนออกมาดูนอกสถานที่นะครับแล้วก็น้ำมันเครื่องถ้าเกิดว่ามันหายมากๆก็ เติมนะ เอา น้ำมันเครื่องเนี่ยมาเติมค่อยๆเติมนะค่อยๆเติมแล้วก็ค่อยๆวัดเอาผมเห็นหลายคน น้ำมันเครื่องหายเสร็จปุ๊บไปซื้อมาแกลลอนใหญ่4 ลิตร เติมไปทีเดียว4 ลิตรเลยไม่ได้นะครับผิดต้องค่อยๆเติมค่อยๆหยอดค่อยๆใส่เข้าไปทีละประมาณครึ่งของครึ่งลิตรนะเพราะว่าไอการที่น้ำมันเครื่องเนี่ย จุดไม่อยู่จุดเนี่ยนะระหว่างช่วงนี้นี่เดี๋ยวจะให้ดู สมมุติมันติดแค่ปลายเนี่ย ติดแค่ปลายหรือว่าไม่ติดเลยมันไม่ได้บ่งบอกว่าน้ำมันเครื่องเราหมดไปจากระบบเพราะว่าไอเข็มวัดตัวเนี้ยมันไม่ได้จุ่มลงก้นอ่างนะครับมันจะลอยอยู่ สมมุติว่ามันติดขึ้นมานิดเดียวเราค่อยๆเติมค่อยๆเติมทีละครึ่งลิตรทีละครึ่งของครึ่งลิตรก็ได้นะ1/4 ลิตรอ่ะค่อยๆหยอดเข้าไปหยอดเข้าไปแล้วก็เช็คนะครับเอากระดาษมาเช็คอย่างนี้เอาช่างอ้ามช่วยหน่อยดิ หาผ้าก็ได้นะ เวลาเช็คน้ำมันเครื่องเช็คไง นี่นะ เช็ด เช็ดปุ๊บ นี่อ่ะแล้วก็ แทงลงไป แทงปุ๊บแล้วก็ดึงขึ้นมาเนี่ย แล้วก็เช็คอย่างนี้นะครับดูว่าน้ำมันเครื่องมัน อยู่ในระดับที่ปกติหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่าน้ำมันเครื่องมันแห้งน้ำมันเครื่องมันน้อยก็เติมเข้าไปนะครับ แล้วก็ลองสตาร์ทเครื่องดูว่ามันมีเสียงอะไรผิดปกติหรือเปล่านะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับวิธีการตรวจสอบรถเบื้องต้นถ้าเกิดว่ามีไฟรูปเครื่องยนต์มันเด้งขึ้นมาระหว่างที่เราเดินทางเช็คน้ำมันเครื่องเช็คน้ำเสร็จปุ๊บหาช่างที่เขามีเครื่องสแกนแล้วก็ลองสแกนดูถ้าเกิดว่าช่างเขาแก้ไม่ได้ก็รบกวนขอถ่ายรูปหน้าเครื่องสแกนมาในขณะที่มันมีโค้ดที่ผมให้ดูเมื่อกี้มีตัว P แล้วก็มีเลข4ตัว แล้วก็ไอตัว ภาษาอังกฤษข้างหลังเนี่ยไม่ต้องไปกดแปลเป็นภาษาไทยนะมันไม่แม่นเอาเป็นภาษาอังกฤษดีกว่านะครับ แล้วก็เอาไปให้ช่างที่เขามีประสบการณ์เนี่ยดูเขาจะได้รู้ว่าสมควรจะต้องแก้ไขตรงไหนคอยเสียไหมเซ็นเซอร์ตัวนั้นตัวนี้เสียไหมไม่ต้องไปโพสต์ลง Facebook นะครับเสียเวลานะผมไม่ได้ว่านะว่าคนใน Facebook ไม่เก่ง คนเก่งเนี่ยเยอะแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีรหัสไม่มีชุดโค้ดไปให้เขาวิเคราะห์เนี่ยเขาก็เดาออกทะเลไปมี อาการอย่างนี้ขับไปแล้วมันวูบมันเป็นไปได้หมด รถยนต์ดีเซลก็อาจจะเป็น SCV เป็นเซ็นเซอร์รางเป็นหัวฉีดเป็นไปได้หมดทุกอย่างนะครับไปเปลี่ยนตามคอมเมนต์ในโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยหมดเงินหลายหมื่นแน่นอนนะครับสู้เราหาช่างวิเคราะห์ให้ตรงจุดมันจะง่ายกว่าเสียเวลาน้อยกว่าแล้วก็ตรงประเด็นกว่าเยอะนะครับ นี่ง่ายๆนะวิธี การตรวจสอบนะเบื้องต้นผู้ชายก็ทำได้ผู้หญิงก็ทำได้นะครับ สงกรานต์นี้เป็นไงบ้างเดินทางกัน รถติดมากๆเลยอากาศโคตรร้อนนะครับ แล้วก็ระวังเรื่อง heat stroke กันไปด้วยนะคนใกล้ตัวผมก็เสียชีวิตไปแล้วคนหนึ่งนะเป็นเซลล์ที่ขายของให้ผมนี่แหละนะเป็น heat stroke น็อกคารถเลยเสียชีวิต ก็ สังเกตอาการตัวเองดีๆนะครับ heat stroke เนี่ยตอนนี้คือเป็นแป๊บเดียวนะ ตายง่ายๆเลยนะไม่ต้องป่วยแบบเรื้อรังเลยตายทันทีนะครับ ให้รักษาสุขภาพกันนะ FC ทุกท่านนะครับโอเคกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่งไว้ครับถ้าเกิดว่ามีสาระเกี่ยวกับรถยนต์เป็นเทคนิคการซ่อมเป็นวิธีการซ่อมแปลกๆเป็นการรีวิวเครื่องมือหรือว่าเป็นการรีวิวรถยนต์เดี๋ยวจะหามาลงให้ดูเรื่อยๆนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับ